ก็หลายคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วนะครับว่า Roblox เนี่ยปรับมาใหม่นะครับนะสามารถเปิด FPS มากกว่า หกสิบ ได้แล้วอ่าก็คือ frame rate เนี่ยมันจะไม่ตันที่ หกสิบ อีกต่อไปนะครับนะต่อให้ไม่ใช่ Unlock เราก็สามารถตั้งค่าได้ใน อี เอส ซี นะครับแล้วก็ที่ Setting นะซึ่งเปิดได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ frame rate เลยนะครับนะก็ สองร้อยสี่สิบ FPS นั่นเองนะก็ถ้าเป็น default เนี่ยมันจะตันอยู่ที่ หกสิบ เนาะเออแล้วเราก็สามารถเลือกได้นะจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็ได้ สองร้อยสี่สิบ ก็ได้นะครับนะซึ่งของผมเนี่ยเปิดเป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็เรามาเล่น Blox Fruits กันดูว่าผมจะลื่นขึ้นไหมแล้วผมจะเล่นพลิ้วขึ้นหรือเปล่านะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู frame rate กันนะครับนะว่าจะเป็นยังไงอ่ะปึ๊บโอ้โห frame rate คือต้องบอกว่าถ้าเกิดผมอ่าไม่ได้อัดคลิปอ่ะไอ frame rate มันจะขึ้นร้อยนะครับนะมันจะขึ้นร้อยตลอดนะครับแล้วประมาณร้อย ร้อยแปดสิบได้นะครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่านะครับนะตอนประมาณสักที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะแต่ตอนนี้คือผมอัดคลิปเนี่ย frame rate มันค่อนข้าง drop นะครับนะซึ่งผมเปิดสองร้อยสี่สิบเนี่ยมันอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าขึ้นเยอะเกินไปนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเป็นสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบดูอ่ะก็หนึ่งร้อยยี่สิบก็ประมาณเนี้ยพอดีพอดีนะครับนะแต่ถ้าเกิดเราอยากแบบว่าให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะเอาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับนะเพราะว่าเวลาอัดคลิปเนี่ย frame rate มันค่อนข้างที่จะ drop นะครับนะก็ถือว่าเอ่อถ้าไม่เล่นเอ่อไม่ได้อัดคลิปเนี่ยมันก็ฟินๆนะครับเล่นได้แบบจุใจเต็มที่เลยนะครับนะแต่ว่าถ้าอัดคลิปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่า FPS ลดไปพอสมควรแต่มันก็ยังยังลื่นอยู่นะครับนะเออยังลื่นอยู่อ่ายังพอทำอะไรได้อยู่นะครับอันนี้ก็ ping หกสิบนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับนะว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งก็คือถ้าเกิดเปิดแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่ามันต่างจากเดิมนะเพราะปกติเนี่ยผมเล่นแต่ หกสิบ FPS นะครับคือทุกคนรู้ป่ะตั้งแต่ผมแบบว่าเอ่อเล่น Roblox มาเนี่ยผมไม่เคยโหลด Unlock FPS เลยนะจากตอนที่แบบมัน Roblox มันยังไม่ปรับให้มี FPS เพิ่มอ่ะเพราะว่ากูกลัวไวรัส นะครับนะเออแค่นั้นเลยจบนะครับนั่นคือที่ไม่ใช้เพราะนั่นแหละนะครับตามนั้นแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันไม่มีนะครับนะไอตัว Unlock FPS ที่ไปโหลดมาเสริมอีกทีนึงอ่ะเออแต่ผมก็ไม่กล้าใช้นะตอนนั้นนะครับนะก็เลยเล่น หกสิบ FPS มาตลอดนะครับนะจนมาวันนี้นะครับขอบคุณ Roblox มากนะครับที่แกอัปเดตมาให้นะครับนะเออก็ถือว่าเปิดนะครับนะสองร้อยสี่สิบ FPS ได้แบบฟินๆจุใจเลยนะครับนะถ้าเกิดผมไม่ได้อัดคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับนะด้วยของผมใช้สเปคนะครับของผมจะอยู่ที่ประมาณ ไอ เจ็ด Gen สิบ นะครับแล้ว แรม สิบหก กิก การ์ดจอ หนึ่งหกศูนย์ Super นะครับนะก็ถ้าเกิดไม่อัดคลิปเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นสบายๆนะครับนะเออ frame rate เกือบสองร้อยเลยนะครับนะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะตอนที่ Blox Fruits มันยังไม่อัปเดตเยอะก็เล่นได้ลื่นกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ Blox Fruits มันอัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะครับนะแล้วมันเป็นที่เกมค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเกมมันเพิ่มนู่นเพิ่มนี่มาจนแบบว่าผู้เล่นที่แบบมาเล่นใหม่อ่ะนะครับนะแทบจะ เอ่อกระตุกกันเยอะขึ้นนะครับนะเออเห็นบางคนบ่นนะครับเล่นใน iPad เนี่ยยังกระตุกเลยนะครับใช่ไหมเออบางคนนะครับนะก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับนะ iPad นี่คือโคตรพ่อโคตรแม่แรงแล้วนะครับนะก็ถ้าเกิดมันยังกระตุกอีกที่นี่ก็คือนั่นแหละนะครับรู้เรื่องนั่นแหละนะก็ต้องรอ Blox Fruits แก้กันต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวกันดีกว่านะครับนะเดี๋ยวเราเล่นแบบว่าดักเอ่อชิซุยนะครับนะแล้วก็ดาบคู่นะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะโอ้โหคือแค่นี้ก็ลื่นปื่อแล้วนะครับนะต้องบอกว่าผมไม่ได้เล่นดักชูซุยมาหลายเดือนแล้วนะครับ สองสาม เดือนได้นะครับก็ด้วยความที่ Blox Fruits มันน่าเบื่อนะครับก็เลยไม่ได้เล่นเลยก็เดี๋ยวถ้าเกิดกลับมาเล่นชูซุยเนี่ยถ้าเกิดฝีมือตกขออภัยนะครับอ่าสุดท้ายแล้วนะครับแล้วฝากไปอุดหนุนไก่ตันพี่ด้วยนะครับนะ Shiro Shiro Kung Shop นะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับนะก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับนะตอนนี้ก็มีให้ซื้อไก่ตันหลากหลายรูปแบบนะครับหกหมัดก็มีเจ็ดหมัดก็มีนะครับนะแล้วก็ไก่ตันเผ่าตื่น วี สี่ tier สิบไก่ตันสมอเรือดับคู่โอเด้งก็มีนะครับนะใครอยากสนใจไปซื้อก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับช่วยกันไปอุดหนุนร้านพี่ด้วยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บทุกคนครับผมว่าผมน่าจะเล่นดาชิซุยไม่ได้นะครับเจอ เก้าจุดหนึ่ง เอ็ม เล่นคิซึเนะมาเพราะฉะนั้นกูขอลองสู้เอ้าพอออกปุ๊บเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไงออกไหมอ้าออกมา มาดิวะ นี่ไง คิซึเนะมันต้องเจอ ไอ้ดาบนี้มาดิวะนี่ไงโดนนะครับ เฮ้ย หลบอ้าวเอาไปไหนแล้วจ้าเอ๋โอ้โหจ้าเอ๋ไม่โดนอุตส่าห์โซมาเซอร์ไพรส์หน่อยเฮ้ยใครอะใครอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยใครมันออกมาวะเฮ้ย เฮ้ยเอ้ามันมีมารีนเหรอเอ้าเอ้ามันมีมารีนออกมาเอาผมปล่อยเลยผมปล่อยผมปล่อยนะครับผมปล่อยผมปล่อยยืนดูเลยอ่ะกูยืนดูเลยให้ให้เขา combo ไปอ่ะอยาก combo combo ไปเลยเอ้าไม่ตามด้วยปล่อยนะครับผมปล่อยผมปล่อยผมปล่อยไม่ช่วยเว้ยไม่ช่วยไม่ช่วย เออปล่อยปล่อยปล่อยไม่ช่วยนะครับ สามสิบ เอ็ม help me อ้าว <laughs> ขอให้ สามสิบ เอ็ม ช่วยไม่รู้ซะแล้ว สามสิบ เอ็ม คือพวกเราเว้ย สามสิบ เอ็ม มันน้องเรานายไม่รู้ซะแล้วจิ้งจอกแต่จิ้งจอกเก้าหางเปิดพอตื่นว่ะผมรอแล้วกัน รอนี่ไงรอเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อตโอ้โหบนอากาศยากว่ะ นะครับเอายังไงถ้าบนเอ้ยอ้าว เฮ้ยมีเคนเหรออุ้ยมีเคนอือหือมันมีเคนเว้ยโอ้ยเขาจะเล่นฟ้ากับเรานะครับเล่นฟ้าจะร้องไปกับฟ้านะครับยังไงเอ้ยโอ้โหไปไกลเกินเพื่อนไปไหนวะเฮ้ย โอ้โหรู้งี้แน่งน่าเล่นดาบคู่โอเด้งว่ะถ้าเล่นฟ้าอย่างเงี้ยเออ น่าเล่นดาบคู่โอเด้งชิบหายเลยครับเจออย่างงี้โอ้ย โคตรกวนอ่ะทุกคนดูดินี่ไงเอาเปิดเคน เอางงไงจะเปิดเคนไงอ่ะมานี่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  โอ้ย กูพาเข้าประตูก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ เฮ้ยเอาจริงจะสู้อย่างนี้จริงเหรอไม่ตามแล้วก็ได้นะครับเอากลับคาเฟ่แล้วก็ได้อะไม่ตามแล้วเอ้ากูกลับมาที่เดิมอีกสงสัยอยากให้เจอกับมันเอ้ายังไงผมพามันกลับไปคาเฟ่แล้วนะโอ้โหมึงหนีอย่างนี้มึงมึงไปโลกหน้าเถอะเสียเวลามากนะครับพูดจริงๆยังไงจะออกมาสู้ไหมอ่ะออกมาแล้วนะครับ คนดีคนเดิมเลยมานี่ มานี่เลยมา คนดีคนเดิมอ่ะนี่ไงเอาไปก่อนเลยอ่ะเอ้ยอย่าเคโอ้โหย เอ้ยเอ้ยอะไรอะยาโอ้โหมันลาดกูอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไอ เจ็ดจุดแปด เอ็ม เป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ใครวะเฮ้ย ฮะ ลาดกูอีก เอ้ย
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สามหมัด วี สอง และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับผม อ้าวเว็บตายเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอามันเอา
พี่อะผมผมก็บักว่ะพี่แป๊บนึง
เฮ้ยมันเอากูจริงมันเอากูจริงเว็บมันเอากูจริงเว็บเว็บมันเอากูจริงอุ้ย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 มันเอากูจริงมันเอากูจริง เว็บด่วนๆเข้าเกมมาด่วนๆเลย เชี่ยมันเอากูจริงนะเนี่ย
แป๊บนึงพี่กำลังรีเกมอะไรบัก
เร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลย เชี่ยมันเอากูจริงไอ้สัตว์ เดี๋ยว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 ผมเข้าประตูนี่หนีก่อน เชี่ยมันเอาจริงมันเอาจริง มันเอากูจริงนะมันลุมจริงได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับออกมาดีไหม เฮ้ยสวยสวยเว็บล็อกสวย อุ้ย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 สวนเหรออ้าวสวน กูดูดเข้าประตูให้มา เว็บเว็บเข้าประตูพี่มา เว็บล็อกได้ เว็บเว็บพี่พี่ล็อกได้ล็อกได้ นี่ประตูได้ประตูได้ พี่โดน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 ดูดูพี่หน่อยดูพี่หน่อยพี่โดนพี่โดนพี่โดน ไอ้เหี้ยโดนขโมยขโมยชาไอ้สัตว์ พี่เปิดเกมไม่ได้หรอเว็บเปิดพอตื่นได้ละเปิดพอตื่นได้ละโดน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 โอ้โหยังเปิดเคน เว็บเปิดเปิดไมค์คุยได้นะอย่างเงี้ยมาแล้วมาแล้วพี่ขัดให้แล้วเข้าประตูเข้าประตูมีพอตื่นมีพอตื่นมีพอตื่น พี่พี่พาออกประตูให้เอ้ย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 เอาเอาขาดขาดขาดกูอีกอ้าวได้ เกือบตายเกือบตายเกือบตายโมจิเกือบตาย อุ้ยโดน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 หนึ่งโดนหนึ่งตายตายหนึ่ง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 เว็บอ่าเปิดเผาตื่นเผาคูณเผาคูณระวังด้วยระวังด้วยเผาคูณเผาคูณเออเอาเอาเอาสายฟ้ามาดูดให้ อ่าอ่ามีมีล่อเชิงมีล่อเชิง แน่นั่นนั่นนั่นมีล่อเชิง แน่แน่มีล่อเชิงมีล่อเชิง อุ้ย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 มันเอาจริงมันเอาจริงเว็บไอ้เหี้ยมันเอากูคาประตูจริงไอ้สัตว์คอมโบโมจิตื่น one shot อ่าได้เล่นได้เล่น ได้เล่นได้เล่นไอ้สัตว์ได้เล่น เว็บเว็บพี่ล็อกละพี่ล็อกละ ขอข้ามมันคืนได้ปะเดี๋ยวข้ามหัวคืนเฮ้ยเว็บเว็บขัดพี่หน่อยเว็บขัดพี่หน่อย เว็บเว็บขัดพี่หน่อยเว็บโอ้เหี้ยไอสัตว์แล้วกูตายเลยเนี่ย
แป๊บนึงพี่คอมแบทอยู่
เว็บพี่ออกมาแล้ว
ผมโมจิล็อก
พี่ออกมาพี่ออกมาแล้ว
ผมดูดให้ตัวหนึ่ง
ไม่มีไม่มี ulti ไม่มี ulti เฮ้ยเวฟพี่โดน
ผมตาย
ulti พี่โดน ulti เฮ้ยเอ้ามันเข้าประตูมาไอเชี่ยโดนว่ะ พี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วเดี๋ยวปาบอลให้ ปาบอลให้ปาบอลให้ เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ผมโลผมตายละไอ้เหี้ยสามสามหมดเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ยื้ออยู่พี่ยื้ออยู่ ไอ้เหี้ยดูดิแม่งขำไอ้สัตว์ขำเหี้ยอะไรมึง เหี้ยอะไร เปิดแล้วเปิดพอตื่นละ กูยังไม่สามทับสามมึงสวย
ตาย
เว็บเว็บพี่ล็อกได้พี่ล็อกได้ ไฟฟ้าดูดได้
ผมล็อกต่อผมล็อกต่อผมดูต่อผมดูต่อ
ตาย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  ตายอีกอะไรมึงไอ้สัตว์ ขำเหี้ยอะไรมึงออกมาดิออกมามึงออกมามา
รอบนี้รอบนี้ไม่มี วี สี่ นะ
อ่ารอบนี้ไม่มี วี สี่นะยังไงยังไงเอาเปล่า ไอ้เปิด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  เอาเอาทำอะไรทำอะไร ทำอะไรไม่มี วี สี่นะไม่มี วี สี่นะ ไม่มี วี สี่นะเอาเจ็บเจ็บนะจะตายนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไล่มัน เอาตายเอาตายนะเอาตายนะเอาตายนะ โดนนะไม่มี วี สี่แล้วไม่ไงอ่ะมึง เก่งดิไม่มี วี สี่แล้วไม่เก่งเหรอยังไง เอานี่ไงมึงเจอคอมโบมิตรภาพเอาโดนดิยังไง เก่งหน่อยดิเฮ้ย
เหี้ยแต่แม่งได้แม่งได้ผมสามตัวเลยวะช่างแม่งมัน
เอ้า มี วี สี่แล้วเอ้าไม่มี วี สี่แล้วเอาไม่เก่งแล้วเหรอ เฮ้ยไม่เก่งแล้วเหรอเอ้า เฮ้ยเก่งหน่อยดิ
จะตายแล้วพี่จะตายแล้วนิดเดียวนิดเดียว
เก่งหน่อยโอ้โหไม่มี วี สี่แล้วไม่เก่งเลยอะเก่งหน่อยดิเฮ้ย เก่งหน่อยเก่งหน่อยครับ คนเก่งอ้าวคนเก่งเอ้าโหคนเก่งตายแล้วอะไรอะคนเก่งไม่มี วี สี่แล้วเป็นไงอะเอาหงอยเอาหงอยเอาเอาเอาเพื่อนทิ้งเอาเอาเพื่อนทิ้งเลยอ้าว
ออกเซิร์ฟเลย
อ้าวเพื่อนทิ้งอ้าวอันนี้เพื่อนทิ้งนะโอ้โหอะไรอะคนเก่งไม่มี วี สี่แล้วอะไรอะหงอยเลย เป็นไงอะมึงเจอพลัง วี สี่ไปมึงก็ร้องดิไอ้เหี้ยให้มึงรู้ซะบ้างไอ้สัตว์อารมณ์คนโดนเปิด วี สี่ก่อนนะเป็นไงเอ้ยมันออกมามันออกมา เดี๋ยวขอหนึ่งหนึ่งดิ
ผมดูดละ เอาเลยพี่
อ้าวเอานี่ไงโดน อะไรพลังมิตรภาพยุคใหม่มันจะมาสู้ยุคเก่าเหรอ
โอ้ตัวยังกรอบเลยอ่ะโอ้โหไม่มีวีสี่อ่ะ
เออ ยังกรอบอะเฮ้ย อะไรยุคยุคใหม่ยังสู้ยุคเก่าเหรอผ่านวอลแคนมากี่ยุคแล้ว ไม่ได้เอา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 เว็บเว็บหนึ่งหนึ่งกับมันดิเอาหนึ่ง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 โชว์ดิ
อุ้ยเย็ด
เฮ้ ยเย็ดเย็ดเคเย็ดเคแน่นอนอนอโอ้โหเชี่ยยังไงยังไง
อุ้ยเย็ดเย็ดเย็ดไอ้เหี้ย
อ่ะนะนะแน่โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงอุ้ยระวังนะ
อุ้ยตึงอ่ะตึงตึงตึงจัด
เอ้ยตึงตึงนะเว้ยตึงนะเว้ย
หมากระจอกไอ้เหี้ย ตายแล้ว
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เฮ้ยเอาโหคนเก่ง
ได้ ได้ combo ผมชุดเดียวเอง
เฮ้ยเอาเอาเอาคนเก่งคนเก่งแค้นเอ้ยคนเก่งแค้นเว้ย คนคนเก่งแค้นเว้ย
เอารอบนี้คนเก่งอด combo เลย
โอ้ยคนเก่งแค้นเว้ย แค้นแค้นแค้น
อุ้ยเด็กขี้แขน
เดี๋ยวขอขอค่าเท่าไหร่แล้วกันเอา
มือคนเก่งเขาจะเอาผมไม่ได้เลยอะพี่โอ
เดี๋ยวเอา
้
เอาเอาค่าหัวคืนก่อน เออเอาค่าหัวคืนก่อนยี่สิบเก้าจุดเก้าอยู่ยังยังไม่ขึ้น สามสิบ เอ็ม เอ้ยคนคนเก่งจะเอาเนี่ยโอ้โห อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังอุ้ยคนเก่งเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยคนเก่งมัน combo เว้ยเอ้ยเย็ดเคยังไง อ้าวคนเก่งลองไหนเปล่าลองกับเราไหนเปล่าคนเก่งไหมจะลองเปล่า เปิดให้หนึ่งหนึ่งแล้วนะยังไง คนเก่งเอ้ยเอ้ยคนเก่งอ่าคาบูชาก็ได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันไม่เปิดโอกาสว่ะโอ้โหอะไรอะกูจะเปลี่ยนคาบูชาให้สูสีได้
เฮียผมโดนเฮียโนเนม
เอ้ยโอ้โห
ใครไม่รู้เนี่ย
กำลังเปลี่ยนคาบูชาให้เลยอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่ได้เฮ้ยตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเอา
หรอ
เอาเอาคนเก่งโดนเอาเอา
หรอชิโร่
เอ้ยมันมันเล่น combo one shot พี่มันเอาเรื่องอยู่นะมันเล่นกับกาวิตี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โดนดูดเกือบโดนดูดอ่ะ
ใช่เหรอ ขโมยทำเหรอ
อุ้ยเอ้า เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเอ้าไม่เข้ามาเหรอโอ้โหไม่หลงกลเลยอ่ะเอ้ย
ไม่โดน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูตาย
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
โดนในเฮียโนเนม
เอ้า โอ้ย
โอ้ยเบื่อดาบกับวิตตี้ว่ะไอ้เฮีย
โอ้ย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 โอ้โหโดนคาบูชาอีกแล้วอ่ะ
เจอตัวชิตะกู
โอ้โดนคาบูชาอีกแล้วทำไงดีเอาหลุดดิ เฮ้ยโอ้โหคนเก่งเกือบตายแล้วคนอีคนเก่ง เอาคนโอ้โหคนเก่งตายนะครับโอ้โหนี่ยังไม่ได้เม้มเลยนะครับโอ้โหยังไม่ทันได้เม้มแบบ อันนี้สักประมาณแบบสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะยังยังไม่ได้ไม่ได้เม้มเต็มร้อยเลยเนี่ยโอ้โหอะไรวะเอ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะไอ้น่ะ
มันเอาไงเนี่ย
เดี๋ยวพี่พี่เอามานี้ ขอขอค่าหัวคืนก่อน
ผมมึงโดนแม่งเก็บไปเลยแค่นั้นอ่ะ
เอาเอาเอาโมจิไปอยู่ฮะ เอ้ยเอามันมันเอ้ยทำไมมันหนาจังวะ เอ้ยบุญมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย เอา เอาหายตัวเหรอ
อุ้ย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  อุ้ย combo one shot อุ้ย
ขอค่าหัวขึ้นหน่อยเออ
โอ้ยสุดหล่อ combo one shot
โอเค สามสิบ เอ็ม แล้วเว้ยเชี่ย แม่กลับมา สามสิบ เอ็ม สักทียังไงไอ้นี่เอาเอาอีกเปล่า คนเก่งไอ้คนเก่งมันจะเอาอีกเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เจอพลังกี่ FPS ไม่รู้ตอนนี้อ๋อถ้าอัดคลิปเจ็ดสิบเอออันนี้อันนี้คืออัดอัดคลิปอ๋อเจ็ดสิบเจ็ดสิบเออ เอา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 หลุดเอาหลุดเฉย เชี่ยเล่นสองดาบแล้วเว้ย อุ้ยเชี่ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เชี่ยมันเอาว่ะเฮ้ย เชี่ยโอ้ย combo ยังจุกอะ เนี่ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนอุ้ย combo จุกอะ ไอ้เหี้ย combo ยังจุกเลย อุ้ยโอ้โห เฮ้ยกูตายเนี่ยเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายอุ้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 ย เฮ้ยเอามันเปิดพอตื่นเอ้าเปิดพอตื่นเฉยเลย เอ้าเอา reset ให้อะไรเนี่ย เอ้าอยู่ดี reset ให้ เอากูว่า reset ตามดิ <laughs> เอ้าอยู่ดี reset เอางง คนเก่ง reset ให้เฉยเลยอะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือถ้าผมปิดอะล็อกเอไม่ใช่ปิดล็อกที่อะไรนะไม่ใช่ปิดไอโปรแกรมอัดคลิปเออปิด โอ บี เอส นะครับแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเนี่ยผมก็จะวิ่งราวๆสักประมาณร้อยเออร้อยแปดสิบนะครับบางบางทีก็ขึ้นสองร้อยเลยนะครับเออก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็เสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับคือกูแทบไม่ได้หนึ่งหนึ่งเลยคลิปเนี้ยเอาจริงๆนะครับเจอแต่ว่าน้องผมก็โดนลุมอ่ะผมก็ต้องไปช่วย นะครับ เออประมาณนี้ <laughs> นะครับแล้วเออคำพูดที่พูดไปนี่มันอารมณ์ในเกมนะครับนะทุกคนอย่าไปซีเรียสนะครับนะผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับนะก็เป็นแค่อารมณ์ในเกมชั่ววูบไปชั่วคราวนะครับนะผมไม่ได้ไปพิมพ์ไอ้ toxic เขาซึ่งซึ่งหน้านะครับนะแต่น้องผมอ่ะเออไอ้บอดี้การ์ดผมอ่ะมัน toxic ไปแล้วนะครับนะเออซึ่งมันก็สมควรแหละนะครับแม่งปั่นประสาทชิบหายเฮียอยู่ดีพิมพ์มั่วฮ่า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 เฮียคือมึงเบียวอะไรก่อน นะครับนะเออมึงเบียวมากมึงก็ไปแดกยารักษาโรคเออซะนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับนะโอ้โหอย่างเบียวอ่ะแล้วแม่งตั้งชื่อยูทูบเบอร์ไม่รู้ยูทูบเบอร์จริงเปล่าไอ้ห่า นะครับแล้วเบียวชิบหายพิมพ์ฮ่าฮ่าฮ่าเฮียกวนส้นตีนนะครับนะอยู่ใกล้ๆกูจะบ้องหูให้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม